ในทุกช่วงชีวิตของคนเรานะครับ มีโอกาสที่จะปวดหลังได้ไม่มากก็น้อย ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศและทุกวัย การดูแลกล้ามเนื้อหลังให้มีความยืดหยุ่นอยู่เสมอนั้น จะช่วยชะลอปัญหาที่จะนำไปสู่อาการปวดหลังเรื้อรังได้ในอนาคต สำหรับวันนี้นะครับ เรามีท่ายืดกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างและสะโพกอย่างง่าย ที่ทุกคนสามารถทำกันได้ที่บ้านมาฝากกัน ลองไปชมกันเลยครับ ท่ายืดกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างและสะโพกด้านหลัง นอนหงายชันเข่าทั้งสองข้าง ใช้มือสองข้างดึงเข่าชิดบริเวณอก ค้างไว้ สิบถึงยี่สิบ วินาที ทำซ้ำกัน สามถึงห้า ครั้ง จากนั้นเปลี่ยนมาทำอีกข้างหนึ่งนะครับ ท่ายืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังในท่านอน นอนหงายชันเข่าทั้งสองข้าง ใช้มือจับบริเวณต้นขาข้างใดข้างหนึ่ง แล้วเหยียดเข่าให้ตรง ปลายเท้าตั้งฉากกับลำตัว ค้างไว้ สิบถึงยี่สิบ วินาที แล้วงอพับลงมาพักสักครู่ ทำซ้ำ สามถึงห้า ครั้ง จากนั้นเปลี่ยนมาทำอีกข้างหนึ่งครับ ท่ายืดกล้ามเนื้อต้นขาหลังในท่านั่ง นั่งบนพื้น เหยียดขาข้างใดข้างหนึ่ง แล้วงออีกข้างหนึ่ง จากนั้นใช้มือสองข้าง ก้มไปแตะปลายเท้าที่เหยียดเท่าที่จะทำได้ สิบถึงยี่สิบ วินาที แล้วงอพับลงมาพักสักครู่ ทำซ้ำกัน สามถึงห้า ครั้ง จากนั้นเปลี่ยนมาทำอีกข้างหนึ่งครับ ท่ายืดกล้ามเนื้อด้านข้างลำตัว นอนหงายชันเข่าทั้งสองข้าง วางมือสองข้างไว้บริเวณหน้าท้อง จากนั้นบิดเข่าไปด้านใดด้านหนึ่ง ขณะที่ไหล่นาบกับพื้นตลอด ค้างไว้ สิบถึงยี่สิบ วินาที ทำซ้ำกัน สามถึงห้า ครั้ง จากนั้นเปลี่ยนมาทำอีกข้างหนึ่งครับ ท่ายืดกล้ามเนื้อสะโพกด้านหลัง นอนหงายโดยเหยียดเข่าข้างใดข้างหนึ่ง เข่าอีกข้างให้ชันขึ้น วางเท้าข้างที่ชันขึ้น อ้อมขาข้างที่เหยียด ใช้แขนดึงยืดตามรูปค้างไว้ สิบถึงยี่สิบ วินาที ทำซ้ำกัน สามถึงห้า ครั้ง จากนั้นเปลี่ยนมาทำอีกข้างหนึ่งครับ ท่ายืดกล้ามเนื้อสะโพกด้านหลังมัดลึก นอนหงายชันเข่าทั้งสองข้าง ไขว้ขาข้างที่ต้องการยืดขึ้นเป็นเลขสี่ จากนั้นใช้มือสองข้างจับใต้เข่า แล้วดึงขาให้ชิดอก ค้างไว้ สิบถึงยี่สิบ วินาที ทำซ้ำกัน สามถึงห้า ครั้ง จากนั้นเปลี่ยนมาทำอีกข้างหนึ่งครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับ และสำหรับใครที่เมื่อลองยืดกล้ามเนื้อหลังแล้ว แต่อาการยังไม่ดีขึ้น สามารถเข้ามาพบแพทย์เฉพาะทางได้ เพื่อตรวจหาสาเหตุ และรับการรักษาอย่างถูกต้องและเหมาะสม ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู โรงพยาบาลวิชัยยุทธ ขอบคุณครับ